สายมันหักเอาเพราะเราอ่านมันมาเต็มเลยน่ะเด็ดเด้อ
แห้งแดดแห้งไหลแห้ง
บุญอ่ะมึงว่าเจ้าอยากจะเอาทัน ต้องทันเอาทันหมดต้องไปสูบให้สั่ง
ต้องต้องเอาหน้าสองพดเอาเนาะหน้าสองเออแป๊บหน้าสอง
ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำเครื่องรถไถเจ้าบ้าน
ข้างก็เคียงรถไถพุ่นแล้วเนี่ย
ข้างว่ารถไถหน้าสอง
เออ
อันนี้มันหน้าสองกับหน้าสามเนาะตัวนี้มันออกพุ่ง
ว่ากันหน้ามันแห้งกว่ากัน
แรงตัวอยู่
เห็นบ่ผมเลยบอกให้เอาหน้าสามมันต่างกันบ่จักพัน
เออนั่นแหละ ขนาดนี้ก็พุ่งกวนน่ะนะแต่ว่า
อืมสวัสดีครับ ผมช่างกรนะครับเพจอุปกรณ์โซลาร์เซลล์และปั๊มน้ำ ดี ซี ครับ อ่าวันนี้ผมอยู่ที่ตำบลบ้านแปลงนะครับอำเภอด่านขุนทด นครราชสีมานะครับ วันนี้มาส่งชุดปั๊มน้ำนะครับ เป็นอ่า สามนิ้วนะครับ ชุดสามนิ้วพร้อมแผงโมโนสี่ร้อยหกสิบวัตต์อ่าสองแผงนะครับ ก็จะเป็นชุดนี้เลยนะฮะ เป็นชุดนี้นะครับ แผงโมโนสี่ร้อยหกสิบวัตต์สองแผงนะครับ ตัวนี้ก็สูบจากสระนะครับ ก็ลึกพอประมาณนะครับ สายดูดลูกค้ามาที่สิบเมตรนะครับ พาไปดูนะฮะ นี่ครับ ตัวนี้สายดูดลูกค้าซื้อมาเองนะครับ เราไม่มีสายดูดแถมให้นะครับ สายส่งก็ของลูกค้านะครับ ความยาวที่สิบเมตร ลูกค้าซื้อมาสิบเมตร นะครับ ก็ลงอยู่ ในคลองนะครับ ตัวนี้แผงเราเป็น mono half cell นะครับ เป็นแผง Tier one นะครับ ประกันสิบปีนะฮะ ปั๊มน้ำเราก็รับประกันหนึ่งปีนะครับ ติดตั้งเราก็จะมีเบรกเกอร์ให้แบบนี้นะครับ ตัวเบรกเกอร์แบบนี้ให้นะครับ นี่ครับลองดู น้ำขึ้นแล้วครับ เดี๋ยวผมพาไปดูน้ำนะครับ ใส่ท่อนะฮะ นี่ลูกค้าก็จะมาใช้กับ น้ำมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว อันนี้สายส่งลูกค้าซื้อมาลองที่ สามสิบเมตรนะครับ ซื้อมาลองใช้ก่อน เดี๋ยวยังไงลูกค้าก็ไปซื้อเพิ่มนะครับ เข้าป่าเลย นี่ครับ ดูสายน้ำครับ ก็ ไหลใช้ได้นะ
สายมันหักเอาเพราะเราอ่านมันมาเต็มเลยน่ะเด็ดเด้อ
แห้งแดดแห้งไหลแห้ง
บุญอ่ะมึงว่าเจ้าอยากจะเอาทัน ต้องทันเอาทันหมดต้องไปสูบให้สั่ง
ต้องต้องเอาหน้าสองพดเอาเนาะหน้าสองเออแป๊บหน้าสอง
ซ้ำ ซ้ำ ซ้ำเครื่องรถไถเจ้าบ้าน
ข้างก็เคียงรถไถพุ่นแล้วเนี่ย
ข้างว่ารถไถหน้าสอง
อันนี้มันหน้าสองกับหน้าสามเนาะตัวนี้มันออกพุ่ง
เออ
ว่ากันหน้ามันแห้งกว่ากัน
แรงตัวอยู่
เห็นบ่ผมเลยบอกให้เอาหน้าสามมันต่างกันบ่จักพัน
เออนั่นแหละ ขนาดนี้ก็พุ่งกวนน่ะนะแต่ว่า
อืม